สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องกับลุงลิงแหล่อีหยังว่าคลิปนี้กสิพาทุกท่านไปกินตำส้มกันกินตำกล้วยตำบักหุ่งเด้อจ้า ก่อนถ้าสิไปกินจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้า ก่อนสิเริ่มกินเฮาก็ต้องมาหาวัตถุดิบก่อนจ้า เจอเป้าหมายแล้วค่ะ เซ็ตแท้ๆจะแม่นอยากกล้วยกล้วยก็อยู่สูงสูง เอาได้เด้อบัดนี้มันเป็นตาได้กินบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้กินยากกินซ่าก็ยังว่าคนอยากกินเนาะก็หาหม้องไปเอากินจนได้ล่ะคนเฮา บ่มีไม้สาวเก็บก็เอาเคียวนี่ล่ะเกี่ยวลงมาอืมเกี่ยวลงมาพอจะกิน กล้วยก็กำลังอ่อนๆกำลังเป็นตาตำแซ่บๆทั้งใต้ก็มีแต่น้ำข้าวก็มีแต่น้ำตกไปในน้ำไปหาเก็บเอาในน้ำ อันนี้กล้วยมันสูงคือข่อยเตี้ยฮึ พอส่ำนี้ละเนาะเก็บเอาส่ำนี้ล่ะพอละเอาไปตำแต่พอกินส่ำนี้ล่ะปะปะ
ได้แล้ว ไปไปตำกัน ปิด
ได้กล้วยแล้ววัตถุดิบต่อไปมะเขือคืน
เราก็จะตำใส่มะเขือคืนตำใส่มะเขือคืนมันจังแซ่บ
เขาว่าใส่มะเขือคืนแซ่บเก็บเก็บไปในสวนเฮานี่บ่อึดบ่อยากเด้อมะเขือคืนนี่เต็มต้นเลย ยังยังยังเก็บอีกยังไม่พออีก เฮาได้มะเขือคืนแล้วก็มาเด็ดพริกอยู่ข้างๆพริกนี่เผ็ดเผ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้พริกแล้วก็เก็บตะไคร้ต่อ ซอยตะไคร้ใส่ด้วย นี่ นี่นะเราก็สิเอามาตำกินแซ่บๆอยู่ทง ตำกันจ้า ใส่พริกใส่พริกลงไป อากาศดี
ฮ้อนค่ะ ฮ้อน
ใส่มะเขือขี
พริกเขียวไปก่อน ฝั่งนู้นก็สับมะละกอป๊อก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 เฮ้ยสับมะละกอจะดังป๊อกป๊อกไงวะ ซอยตะไคร้ใส่ หอมหอมแซ่บๆนัวๆ นี่ตำ ต้องปิดก่อน
มะนาว ใส่มะนาว ปาดใส่ไปเลย
น้ำลายแตก ผงนัว ใส่เข้าไปอยากอร่อยแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น ปลาร้าปลาร้า
อ่ะดับ แทนแทนแทน กินได้ปะเนาะกินได้อยู่ด้วยจ้า อืมแแล้วแล้วเท่ ตำแบบบ้านๆเฮาเนาะ อืม เสร็จแล้วจ้าตำกล้วยกินกับใบมะฮุงนัวๆแซ่บๆกินนำกันเด้อ
นี่ค่ะอร่อย
นี่ คนชิม
เอามันมันก็มันอร่อยมากเลย
แซ่บบ่ ว้าว
อืมอร่อย
อร่อย <laughs> ก็ต้องกินกับใบมะฮุงนะจ้าแซ่บถือกัน
อืม
บ้านๆนี่ล่ะ
เด็ดเนี่ย
แซ่บนี่เด็ดจังซี่
มันมีมือมือมีเฮ็ดงานอยู่
มือเฮ็ดงานเลย เฮ็ดงานไม่เมื่อยกินทั้งสี่ซวง นี่ยายกินว้าม
อืม
อร่อยแซ่บนัว
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆแม่นวะมันเป็นน้ำมาได้เนาะมันแซ่บอีหลี
แค่กินเดียวหยุดเลย
แม่บอกแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ตำบักหุ่งต่อ
แม่งเหนียว นี่อยู่ในนี่ก็เต็มเลยอ่ะ
ใส่มะนาว
หายเอาเห็นบ่นี่
โอ้ยหมา ลาลาลา โนอยู่ถ่ายแนวตั้ง
เดี๋ยว แม่กินบ้านๆน้ำตาลบ่ใส่ แม่นหยังดอกบ่ได้เอามา ชิมก่อน อืมนัว
ยายกินก็ได้ข้าวกินเราไปเถอะ
เอ้กินกับไก่ ตักลง กินอยู่หน้าเฮา นี่เป็นเฟลกินข้าวนอกบ้าน เพราะว่าเรามานามาเอาหุ่นเขา อืม ตามบ้านๆเขาเนาะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายแต่แซ่บ
กินข้าวให้ไม้หนึ่งไปเลยเนี่ย
อืมเอาเอาคนละไม้ไปเลย
ไม้หนึ่ง
อืม
เอาไปเลยเอ็มไม้หนึ่ง ยายกินกระตา ตาย
ถึงเวลากินข้าว
เอ็ม เดี๋ยวจะให้นรุ่งเออให้นรุ่งถ่ายเออ
อืมกิน
เอาจะหยิบข้าวกิน
ดูเขาปิงคือเป็ด
จ้า กินข้าวกินส้มบักหุ่งตำกล้วยอยู่นาแล้วแล้วก็เก็บเอาบรรยากาศตำบักหุ่งกับตำหนักแม่ครูแอ๋วมาฝาก เพิ่นตำเป็นตาแซ่บแรงแซ่บนัวเผ็ดแซ่บทรวงแรง ผงนัวนี่มัน เอา ถ้าผมผมไม่ลวกมันไม่อร่อยต้องแบบว่าประมาณเนี้ยนะคะอืม ดูพริกพริกทั้งสวนค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป เอา อืมน้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำมังนาวแล้วนะ ปลาร้าแซ่บๆนัวๆปลาแดกนัวๆโอ้ สวดๆต้องใส่ตอนไปด้วยนะคะถึงจะเป็นของแท้ หอมมากๆตอนนี้กลิ่นอยากให้ได้กลิ่นมากเลยอ่ะโชยเลย นี่น้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ผงนัวค่ะ <laughs> ผงนัวพอแล้ว อืม ใส่ลงไป อืม หอมแห้งนัวแห้ง <laughs> เสียงนี่แหละ นัวนัวคลุกคลิก อืม ขอตามชิมสิคะ ชิมชิม
นั่งใกล้ๆแม่ก็ได้ลูก
นี่ไก่ จ้า คลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้เด้อจ้า ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า